สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อวิวนะครับ มาจากชมรมวิชาการนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนทำโจทย์ static กันนะครับ จากโจทย์นะครับ จงหาผลลัพธ์ของแรง R ในรูปแบบเวกเตอร์ของแรง 4 แรงที่กระทำณจุดเชื่อมต่อดังรูป และหาขนาดของแรงลัพธ์ R และมุมที่แรงลัพธ์กระทำต่อแกน x นะครับ ซึ่งน้องลองสังเกตจากรูปนะครับ ว่าในรูปนี้มีทั้งหมด 4 แรงใช่ไหมครับ ซึ่งมีแรงอันนี้ แรงนี้ แรงนี้ แรงนี้นะครับ เราต้องการหาผลลัพธ์ระบบแรงเป็นเวกเตอร์ใช่ไหม แล้วก็หาขนาดแรงลัพธ์ R และมุมที่แรงลัพธ์กระทำกับแกน x ใช่ไหม ซึ่งวิธีแรกนะครับ เราก็ต้องวาดรูปนะครับ ซึ่งเราก็ก่อนวาดรูปเราก็ต้องกำหนดแกนก่อนครับ ซึ่งการกำหนดแกนนี้คือจะกำหนดว่าทิศไหนไปบวกทิศไหนไปลบนะครับ เรากำหนดให้แกน y ไปทางนี้แกน x ไปทางนี้นะครับ แล้วเราก็วาดรูปเลยนะครับ เราก็วาดรูปเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะสังเกตได้ว่ามันมี 4 แรงใช่ไหมครับ ซึ่งวิธีคิดนี้ก็คือเราต้องแบ่งแต่ละแรงนะครับ เราจะมองมันมี 4 แรงใช่ไหมเราต้องคิดแต่ละแรงนะครับ นี่มองว่าเป็นแรงที่ 1 แรงที่ 2 แรงที่ 3 แล้วก็แรงที่ 4 นะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็เขียนเลยปุ๊บขอเป็นปากกานี้แล้วกัน แรงที่ 1 ใช่ไหมไอแตกแรงใช่ไหมเราจะมีแกนอะไรเป็น 2 มิติใช่ไหมคือแกน x กับแกน y แล้วก็มี fx กับ fy ใช่ไหมซึ่ง fx อ่ะเราแรงแรก fx ใช่ไหมไอแรงไปทางนี้ใช่ไหมถ้าเราแตกแรงอ่ะแตกแรงแรงจะไปแบบนี้กับแบบนี้ใช่ไหมเราสังเกตแล้วว่าไอแกน y อ่ะมันไปทางนี้แสดงว่าเป็นบวกใช่ไหมแต่ x แต่แกนระนาบหรือแกน x ใช่ไหมมันไปทางนี้แสดงว่าอะไรมันไปที่ตรงข้ามที่เรากำหนดแสดงว่าไปทางทิศลบใช่ไหมแล้วก็ต้องติดลบไว้นะติดลบไว้ทีนี้เราก็แตกแรงเลยแตกแรงธรรมดาเลยอันนี้ต้องเป็นอะไร30 cos 30 องศาใช่ไหมซึ่งจะเท่ากับอะไรถ้าเรากดเครื่องคิดเลขมาแล้วใช่ไหมเราจะเท่ากับลบ 25.98 ส่วน fy ใช่ไหม fy ก็คืออะไรคือ fy ถ้าเราแตกแรงใช่ไหมแตกแรงแบบนี้ปุ๊บมันจะเป็นอะไร30 30 sin 30ใช่ไหมซึ่งมันไปทางที่ที่เรากำหนดใช่ไหมมันก็ได้ออกมาถ้าเรากดเครื่องคิดเลขปุ๊บเราก็จะได้15แล้วก็เขียนหน่วยด้วยกิโลนิวตันกิโลนิวตันทีนี้เราต้องเขียนแรงในรูปเวกเตอร์ใช่ไหมวิธีเขียนก็คือแรงในรูปเวกเตอร์เราก็เขียนแบบนี้นี่ก็คือ fx i บวก f y j ใช่ไหมทีนี้เราก็เขียนเลย fx เราเท่าไหร่ fx เราเท่ากับลบ 25.98 i ใช่ไหม แล้วก็บวกกับ 15 j ใช่ไหมอย่าลืมเติมหน่วยด้วยกิโลนิวตันเราก็ได้แรงที่เป็นเวกเตอร์แล้วในแรงที่ 1 นะ ซึ่งเราต้องการ 4 แรงเราก็หาแรงลัพธ์เป็นเวกเตอร์ใช่ไหมแล้วก็หาแรงที่ 2 เลย เรามาดูแรงที่ 2 กันนะ แรงที่ 2 ใช่ไหมแรงที่ 2 ถ้าเราลองแตกแรงดูใช่ไหมแรง 50 จะไปทางนี้ใช่ไหมถ้าเป็นแกน y แต่ถ้าแตกปุ๊บแกน x จะไปทางนี้ใช่ไหมซึ่งเรามองแล้วว่าแกน x อ่ะมันไปตามที่เราคิดแกนที่เรากำหนดใช่ไหมแต่แกน y อ่ะแกน y เราแตกใช่ไหมมันลงแบบนี้ใช่ไหมมันเป็นทิศตรงกันข้ามใช่ไหมซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าอะไรเห็นว่ามันเป็นลบใช่ไหมแสดงว่าไอ้อะไรนะไอ้แรงที่ 2 ใช่ไหมถ้าเราเขียน fx fy ใช่ไหม fx เป็นบวกใช่ไหมส่วนไอ้ fy ใช่ไหม fy นี้เป็นลบใช่ไหมแล้วก็เขียนเลย fy เป็นลบเนาะปุ๊บถ้าเราแตกแรงใช่ไหมถ้าเรามาพิจารณาแรง 50 ใช่ไหมถ้าเราแตกแรงธรรมดาไอ้แรง 50 แกน x จะไปแบบนี้ใช่ไหมซึ่งเราแตกออกมาได้อะไรได้ 50 50ไซน์ใช่ไหม50ไซน์25 ก็คือ 21.13 กิโลนิวตันถ้าเรากดเครื่องคิดเลขมาแล้วนะ แล้วก็ดู fy ใช่ไหม fy ถ้าเราแตกมาเป็นอะไร เป็น 50 cos 25 ใช่ไหม ซึ่งเราคิดกดเครื่องเลขมาจะได้ลบ 45.32 กิโลนิวตันถ้าเราเขียนเป็นแรงแบบเวกเตอร์ใช่ไหมก็จะเป็น 21.13 i แล้วก็ลบกับ 45.32 j กิโลนิวตันเราได้แรงที่ 2 มาแล้ว ซึ่งมาดูแรงที่ 3 ใช่ไหม เราลองมาพิจารณาดู ซึ่งแรงมันไปแบบนี้ใช่ไหม มันถ้าเราแตกแรงออกมาปุ๊บปุ๊บจะเห็นแล้วว่าไอ้ทั้งแกน y แกน x อ่ะ มันไปตามสิ่งที่เรากำหนดแกนใช่ไหมแสดงว่าเป็นบวกทั้งคู่ใช่ไหมเราก็เขียนเลย แรงที่ 3 fx fy ใช่ไหม เท่ากับอะไร แตกออกมา 6 ถ้า fx ใช่ไหม เรามองว่าแตกมาทางนี้ใช่ไหมสมมติว่าเป็นอะไร เป็น 60 60 cos ใช่ไหม cos 35 ซึ่งก็จะได้เท่ากับ 49.15 กิโลนิวตันถ้าดูแกน y ใช่ไหม ถ้าดูแกน y แตกไปแบบนี้จะเป็นอะไร ก็เป็น 60 ไซน์35 ใช่ไหม ซึ่งกดเครื่องเลขออกมาได้เป็น 34.41 กิโลนิวตัน เราได้ fx fy แล้วใช่ไหม แล้วก็เขียนแรงในเวกเตอร์เลยใช่ไหม f 3เวกเตอร์ใช่ไหม ก็คืออะไร fx ก็คือ 49.15 i บวกกับ 34.41 J กิโลนิวตันเหลือแรงสุดท้ายแรงที่ 4เราลองพิจารณาดูซุปแรง 40 ไปแบบนี้ใช่ไหมแสดงว่ามันแสดงให้เห็นอะไร แสดงให้เห็นว่ามันมีแค่แกน y แกน y ใช่ไหมคือแกนแนวดิ่ง ซึ่งมันไม่มีแกน x อะแกน x เป็น0ใช่ไหมเราก็รู้อะไร รู้ว่าไอ้ fx อะมันก็คือ0ส่วน fy ใช่ไหมส่วน fy ก็คืออะไรก็คือ40 กิโลนิวตันเลย ถ้าเราเขียนในเวกเตอร์ใช่ไหม F4 เวกเตอร์ปุ๊บจะได้เป็นอะไร จะได้เป็น 40j กิโลนิวตันเราก็ได้เวกเตอร์แรงเวกเตอร์ทั้ง 4 แรงแล้วใช่ไหมแล้ววิธีต่อไปใช่ไหมเราก็ต้องหาแรงลัพธ์ใช่ไหมเราก็ได้ 4 แรงมาแล้วใช่ไหมที่เป็นเวกเตอร์ใช่ไหมดังนั้นอ่ะวิธีต่อไปเราก็ต้องทำอะไรหาแรงลัพธ์ใช่ไหมซึ่งการหาแรงลัพธ์อ่ะซึ่งเราสามารถหาเวกเตอร์ได้ วิธีการหาแรงลัพธ์ใช่ไหมเกิดจากอะไรแรงลัพธ์ที่เป็นเวกเตอร์ใช่ไหมเกิดจากไอแรงใช่ไหมแรงที่เป็นเวกเตอร์ใช่ไหมบวกกัน บวกกันไปเรื่อยๆแต่เรามี 4 แรงใช่ไหมดังนั้นอ่ะเราก็เขียนแบบนี้เลย เขียนเป็น F 1ใช่ไหมบวก F 2บวก F 3บวก F 4ที่เป็นเวกเตอร์นะ ถ้าเราเขียนออกมาใช่ไหมบวกกันเลย ถ้าเราเขียนออกมา พี่ขอแยก x แยก i กับ j นะ ก็คืออันนี้ i ใช่ไหมลบ25.98 บวกกับ 21.13 บวกกับ 49.15 แล้วก็ไอ้ F4 มันเป็น0ใช่ไหม j เอ้ย i ใช่ไหม F4 เป็น0ใช่ไหม ดังนั้นก็ไม่ต้องมีเลยก็เป็น0ก็แบบปุ๊บ อันนี้ก็ i ใช่ไหม แล้วเราก็บวกกับไอ้ที่เป็นส่วน j ใช่ไหม แล้วก็นี่ 15 ลบกับ 45.32 บวกกับ 34.41 แล้วก็บวกกับ 40 ใช่ไหม j แล้วก็กิโลนิวตัน แล้วเราก็จะได้แรงลัพธ์ออกมาเป็น 44.30 บวก i แล้วก็บวกกับ 44.09 j กิโลนิวตัน เราได้แรงลัพธ์ที่เป็นเวกเตอร์แล้วแต่โจทย์จริงๆต้องการหาอะไร มันบอกว่า เอ้ย มันต้องการหาขนาดของแรงลัพธ์ใช่ไหม แล้วก็มุมที่แรงลัพธ์กระทำต่อแกน x ใช่ไหม ซึ่งเราก็ลองหาขนาดกันเลย ซึ่งสูตรขนาดใช่ไหม ก็คือนี่ absolute ของอันนี้ใช่ไหมเวกเตอร์ใช่ไหมก็คือระยะทางใช่ไหมระยะทางสูตรระยะทางของเวกเตอร์ใช่ไหมก็คืออันนี้ ก็คือ root อะไร root fx fx กำลังสองบวก fy กำลังสองใช่ไหม ถ้าเราเขียนออกมาก็จะกลายเป็น root 44.30 กำลังสองบวกกับ 44.09 กำลังสองใช่ไหม แล้วก็จะเท่ากับอะไร ถ้าเราคิดเลขออกมาใช่ไหม กดเครื่องคิดเลขออกมาแล้ว เราก็จะได้เป็น 62.50 กิโลนิวตันได้เลขสวยๆเลย 62.50 ใช่ไหม แล้วถ้าเราได้คำตอบแล้วใช่ไหม น้องก็อย่าลืมเน้นคำด้วย นี่ เพราะว่าถ้าน้องลืมเน้นคำใช่ไหม อาจารย์หรือ TA ก็อาจจะหาคำตอบน้องไม่เจอ แล้วก็ไม่สามารถให้คะแนนน้องได้ น้องก็อย่าลืมเน้นคำตอบด้วย ถ้าน้องเจอคำตอบใช่ไหม น้องก็เน้นคำแบบนี้ก็ได้ แบบแฮชแท็กก็ได้ แต่โจทย์ต้องการหาอะไรอีก โจทย์ก็ต้องหามุมที่แรงลัพธ์กระทำต่อแกน x ใช่ไหม ซึ่งจะต้องใช้สูตรอะไรใช่ไหม สูตรการหามุมใช่ไหม สูตรการหามุมก็คืออะไร tan เซตาก็คือ tan เซตาเท่ากับ fy ส่วน fx ใช่ไหม fy ส่วน fx ถ้าเราต้องการมุมอย่างเดียวใช่ไหม ถ้าเราแปลง rewrite สูตรออกมา ก็จะกลายเป็นเซตาเท่ากับ arc tan fy ส่วน fx ใช่ไหมถ้าเราแบบ เราก็แทนเลย เรารู้ fy fx ละ แล้วก็เขียนเลยเซตาเท่ากับ arc tan fy คืออะไร fy ก็คือ 44.09 อันนี้ก็คือ 44.30 ใช่ไหม แล้วก็กดเครื่องคิดเลขออกมาใช่ไหมเซตาก็จะกลายเป็น 44.86 องศา ซึ่งถ้าน้องกดเครื่องคิดเลขใช่ไหม น้องอย่าลืมเปลี่ยนเป็นหน่วยดีกรีด้วยนะ ถ้าน้องเป็นเรเดียนใช่ไหม น้องก็จะได้คำตอบที่ไม่ตรงกับพี่นะ ซึ่งถ้าน้องเป็นดีน้องต้องเปลี่ยนเป็นดีกรีเท่านั้นด้วยนะแล้วก็ได้เซตาใช่ไหม ก็คือเราก็ได้คำตอบละเราได้มุมที่กระทำต่อแกน x ก็คือ 44.86 ใช่ไหม ซึ่งน้องอย่าลืมเน้นคำด้วย แต่พี่ขอเสริมนะ ซึ่งถ้าเราได้แกนได้เซตาแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเราลองวาดรูปออกมาดู ปุ๊บ วาดรูปออกมาใช่ไหม fy fx ก็คืออะไร fy อันนี้คือ y ใช่ไหม fy ก็คือ 44.09 กิโลนิวตัน อันนี้ก็เป็น 44.30 กิโลนิวตัน อันนี้คือแกน x ใช่ไหม y x ใช่ไหมทีนี้เราได้แรงลัพธ์ใช่ไหม ถ้าซึ่งแรงลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหม แรงลัพธ์ เราได้แรงลัพธ์เป็น 62.50 กิโลนิวตันใช่ไหมแล้วก็ได้มุมที่กระทำต่อแกน x ก็คือ มุมที่กระทำต่อแกน x ก็คือ 44.86 องศา องศาใช่ไหม มันพี่ทำแบบนี้เพื่ออะไร เพราะให้น้องมองเห็นภาพว่า เออ ถ้าเราได้แรงที่แตกแรงแกน y แกน x ใช่ไหม แล้วเรามาหาแรงลัพธ์ใช่ไหม เราก็จะได้แรงแบบนี้ ซึ่งถ้าตอนน้องทำข้อสอบอะ น้องก็จะวาดรูปแบบนี้ก็ได้ วาดรูปแบบนี้ก็ได้ แบบวาดรูปเพื่อแบบอะไร เผื่อได้คะแนนเพิ่ม เออ แล้วก็วาดรูปแบบนี้ก็ได้ แล้วทีนี้ ก็คือเราก็ได้คำตอบสองอย่างแล้วใช่ไหม ซึ่งวิธีแรกก็คือถ้าเราย้อนมากลับวิธีแรกใช่ไหม วิธีแรกเราก็คืออะไร อ่านโจทย์ก่อน อ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อน อ่านโจทย์เข้าใจเสร็จปุ๊บ เราก็ดูรูปใช่ไหม ดูรูป ดูรูปว่า เออ มันเป็นยังไง โจทย์ต้องการอะไรใช่ไหม เราดูรูปเสร็จปุ๊บ เราก็วาดรูปออกมา ก่อนวาดรูปเราต้องตั้งแกนก่อนว่า เออ เราอยากให้แบบทิศอะไร ทิศบวกไปทางไหน ทิศลบไปทางไหนใช่ไหม เราก็ต้องตั้งแกนออกมา แล้วก็วาดรูปออกมาใช่ไหม วาดรูปเสร็จปุ๊บ เราก็พิจารณาแรงแต่ละแรงเลย พอพิจารณาแต่ละแรงใช่ไหม เราก็สามารถหาแรงแต่ละแรงได้ แล้วก็ใส่เป็นเวกเตอร์ได้ เราหาสี่แรงเสร็จปุ๊บใช่ไหม เราก็โจทย์ต้องการหาขนาดแรงลัพธ์ใช่ไหม ก่อนที่จะหาขนาดแรงลัพธ์ได้ เราแปลงเป็น เราเป็นเวกเตอร์ใช่ไหม เราก็ต้องแปลงเวกเตอร์เป็นขนาดใช่ไหม แล้วก็เอาแรงลัพธ์เวกเตอร์ ก็หาแรงลัพธ์เวกเตอร์ก่อน ก็คืออะไร เอาแรงเวกเตอร์แต่ละแรงมาบวกกันใช่ไหม เราก็จะได้เป็นแรงลัพธ์เวกเตอร์ใช่ไหม ทีนี้เราก็ต้องการหาขนาดใช่ไหม เราก็ใส่สูตรหาขนาด สูตรหาระยะทางของเวกเตอร์เลย ก็สูตรหาระยะทางของเวกเตอร์ก็คือสูตรหาขนาดของแรงลัพธ์นี่แหละ ก็คือเราเป็นเวกเตอร์ เรามองเป็นเวกเตอร์คณิตศาสตร์เลย เราก็ได้คำตอบมา ทีนี้เราก็หาเซตาใช่ไหม หาแทนเซตา หาองศาที่กระทำต่อแกน x ใช่ไหม ก็น้องไม่ต้องงงเลย ก็องศาที่กระทำต่อแกน x ใช่ไหม มันเป็นอันนี้ใช่ไหม สูตรที่เราต้องทำใช่ไหม มันเป็น quadrant ที่ 1 ใช่ไหม ซึ่งมันสูตรที่อันเนี้ย สูตรที่เราใช้อันนี้ใช่ไหม มันอยู่ใน quadrant ที่ 1 อยู่แล้ว เราก็เวลาหาเราจะได้เซตาออกมาเป็นแบบนี้เลย ที่กระทำต่อแกน x แน่นอน quadrant ที่ 1 ก็ อันนี้คือ quadrant ที่ 1 ใช่ไหม แล้วก็ได้คำตอบเสร็จปุ๊บ น้องก็อย่าลืมเน้นคำแบบนี้ด้วย เน้นคำตอบด้วย เผื่อแบบอาจารย์หรือ TA อาจจะมองไม่เห็นก็ได้ แล้วทีนี้ก็การทำโจทย์ข้อนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะน้อง